สรุปผลการแข่งขันและประเด็นที่น่าสนใจประจำศึกฟุตบอลยูโร 2024 ประจำคืนวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเมื่อคืนนี้แข่งไป 3 คู่ด้วยกัน คู่แรกเป็นฮังการีเจอสวิตเซอร์แลนด์บอกเลยว่าเกมนี้นะครับฮังการีสู้ไม่ได้จริงๆ สุดท้ายเจอสวิตเซอร์แลนด์กดไป 3-1 ฝั่งทางเขายิงสวิตเซอร์แลนด์มีคาสโวดูอา มิเชลเอบิเชอร์ แล้วก็บิสเอมโบโล ส่วนหนึ่งประตูของฝั่งฮังการีเป็นบานาบาสวากายิงตีไข่แตกไปก็เรียกว่ายิงตีไป 1-2 นะครับในช่วงนาทีที่ 66 แต่สุดท้ายก็เรียกว่าเล่นพลาดกันเองนะครับเจอ super sub อย่างเอมโบโรซัดไปช่วงท้ายเกมทดเวลาไปจบเกมที่ 3-1 เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกว่าฮังการีทำงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โดยเกมนี้มีสถิติออกมาด้วยนะครับนั่นคือฝั่งของฮังการีเป็น dominik szoboszlai ทำสถิติกลายเป็นกัปตันทีมชาติที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันยูโรด้วยอายุ 23 ปี 7 เดือน 21 วันครับเรียกว่านี่คือกัปตันทีมชาติที่อายุน้อยที่สุดในศึกยูโรเลยนะครับสำหรับ dominik szoboszlai คู่ต่อมานะครับสเปนโชว์โหดกดโครเอเชียไป 3-0 เกมนี้ต้องบอกว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเฮ้ยมันสู้กันได้พอสูสีนะครับแต่พอโครเอเชียโดนยิงไปก่อน 1-0 เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับเกมรับรั่วไหลแล้วก็สติสตางค์นักเตะเริ่มไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับเกมรับแบบรั่วเลยแล้วก็เจอเบิ้ลไป 2-0 3-0 แบบรัวๆเลยครับเรียกว่าห่างกันไม่กี่นาที โดยคนยิงฝั่งสเปนนะครับมีอัลวาโรโมราตาฟาเบียนลูอิสแล้วก็ดานี่คาบาคาวนะครับโอ้โหเรียกว่าคาบาคาวหลังเนี่ยยิงบ่อยนะครับอยู่กับบริก็ยิงมาอยู่สเปนก็ยิงอีกแล้วหลังๆพี่แกยิงประตูบ่อยจริงๆนะครับโดยเกมนี้ก็มีสถิติออกมาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเจ้าหนูรามินยามาลทำสถิติเป็นนักเตะที่น้อยที่สุดในศึกฟุตบอลยูโรด้วยอายุเพียง 16 ปีกับ 338 วัน ยังไม่พอนะครับเกมนี้เนี่ยเจ้าตัวยังจัดเป็น1แอสซิสต์ทำสถิติเพิ่มอีกนะครับเป็นนักเตะที่น้อยที่สุดในศึกยูโรที่แอสซิสต์ได้นะครับโอ้เรียกว่านี่มันเจ้าหนูพรสวรรค์ของแท้เลยสำหรับรามินยามาลยังไม่พอนะครับเกมนี้อัลวาโรโมราตากดไป 1 ประตู นั่นหมายความว่ามันทำให้พี่แกบวกสถิติเพิ่มเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทัวร์นาเมนต์ยูโรเนี่ยที่ 7 ประตูแล้วตามหลังโรนัลโดกับมิเชลปานินี่นะครับโดยโรนัลโดเนี่ยกดไป 14 ประตู ส่วนมิเชลพลานินี่ 9 ประตูนะครับนั่นหมายความว่าอัลวาโรโมราตายิงอีกสัก 8 ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยแซงพี่โดแน่นอนอ่ะก็รอดูว่าโมราตาจะยิงเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสเปนยุคใหม่นะครับโอ้โหต่อบอลกันน้อยแต่การยิงการเข้าทำเนี่ยเฉียบคมเฉียดขาดมากเลยแต่จริงๆเกมนี้เนี่ยโครเอเชียมีได้จุดโทษด้วยแต่ยิงไม่เข้าแล้วทีนี้ไปซ้ำดาบ 2 แล้วมันเข้าแต่ทีนี้กรรมการเป่าว่าล้ำหน้าไปก็เรียบร้อยเลยไม่ได้ประตูนะครับก็จบเกมที่ 3-0 เป็นฝั่งสเปนคว้าชัยไปแล้วก็ปิดท้ายที่คู่เมื่อคืนนี้นะครับเป็นอิตาลีเฉือนชนะแอลเบเนียไป 2-1 เกมนี้ต้องบอกว่าแอลเบเนียนะครับขึ้นนำไปก่อนนะครับเรียกว่ายิงโคตรไวเลย 23 วิ 1-0 นะครับเป็นแอลเบเนียขึ้นนำช่วงแรกๆเนี่ยเกมรับของอิตาลีอาจจะยังแบบเซตตัวยังไม่เข้าที่นะเรียกว่าโดนแอลเบเนียเรียกว่าขึ้นเกมไวแล้วก็ซัดไป 1-0 นะครับ23 วิแต่หลังจากโดนนำ 1-0 อิตาลีก็เรียกว่าพยายามโหมบุกเรื่อยๆเลยเซตเกมบุกแบบโอ้โหเรียกว่ากะเอาคืนให้ได้นะครับสุดท้ายก็เรียกว่าเอาคืนได้สำเร็จจากบาสโตนี่นะครับบ่งตีเสมอเป็น 1-1 นาทีที่ 11 ห่างกันไม่นานนะครับก็เป็นบาเบล่าซัดขึ้นนำ 2-1 นะครับในนาทีที่ 16นะครับพอนำ 2-1 ก็เรียกว่าอิตาลีแม่งเล่นเกมรับแล้วนะครับเรียกว่าเล่นแบบรอรับเลยอ่ะไม่ค่อยเล่นเกมบุกเลยก็เป็นแอลเบเนียบุกซะส่วนใหญ่สุดท้ายก็จบเกมไปที่ 2-1 นะครับเป็นฝั่งอิตาลีชนะไปนะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเอลเบเนียนี่มาดีอยู่นะครับแต่เจออิตาลีที่เรียกว่าเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นเนี่ยก็เจาะไม่เข้า โดยเกมนี้มีสถิติออกมาเหมือนกันนั่นก็คือเนดิมบัสลามีแข้งของชาวเอลเบเนียเนี่ยทำสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโรนะครับที่ 23 วินาทีโอ้โหเรียกว่ายิงโหดยิงไวแต่น่าเสียดายครับเจออิตาลีเรียกว่าตีเสมอไวแล้วก็ขึ้นนำไวสุดท้ายอิตาลีลงไปแพ็กเกมรับแล้วก็เจาะอิตาลีไม่ได้ก็พลาดไปเกมนี้สำหรับแอลเบเนียนะครับและนี่คือผลการแข่งขันและก็ประเด็นน่าสนใจประจำการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโร 2024 ประจำเมื่อคืนวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนคืนนี้นะครับเปิดหัวก็น่าดูแล้วเป็นโปแลนด์เจอกับเนเธอร์แลนด์เรียกว่าน่าดูเลยสำหรับคู่นี้คู่5ทุ่มก็เป็นเดนมาร์กเจอสโลวีเนียแล้วก็ปิดท้ายที่คู่ดึกอังกฤษเจอเซอร์เบียนะครับอันนี้ทีมเรียกว่าหลายๆสำนักให้เป็นเต็งแชมป์เลยก็อ่ะรอดูกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีกับคลิปแบบนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ